สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เป็นอีกคู่ที่ตั้งแต่เปิดตัวเลื่อนสถานะเป็นแฟนแล้วก็หวานกันสะบัดสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และพระเอกหนุ่มนายณภัทรเล่นเอาหัวใจของแฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์กันมานานแฮปปี้ดีดากันสุดๆ อย่างล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็เพิ่งยกครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวคู่ใจไปให้กำลังใจหนุ่มนายแบบใกล้ชิดติดขอบเวที แถมยัง cheer up คุณแฟนแบบเต็มพลัง ลุกขึ้นแดนซ์ประหนึ่งขึ้นคอนเสิร์ตเอง ก่อนจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปมอบดอกไม้ให้กับหนุ่มนายถึงหลังเวที แต่ช็อตที่หวานสุดๆก็คือช็อตที่หนุ่มนายและสาวใบเฟิร์นโอบกอดกันแบบเต็มรัก เล่นเอาเขินกันไม่ไหว ด้านแฟนๆต่างก็กรี๊ดกราดเป็นโมเมนต์ที่โดนใจสุดๆ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ